โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ วันที่ สิบหก มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาคู่ที่ หนึ่ง ประเภทคู่ผสมจากจีน เจียงเจิ้นปังกับเว่ยหยาซินคู่มือห้าของโลก พบกับกัวซินหวากับเฉินฟางหุยคู่มือ หกสิบเก้า ของโลก เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่ สอง ประเภทหญิงเดี่ยว เอสเตอร์โนโรมิติวาโดโย มือ สามสิบเอ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับอายะโอโฮริ มือ สิบเอ็ด ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่ สาม ประเภทหญิงคู่ ไล่เป่ยจิงกับลิมชิวเฉียนจากมาเลเซีย พบกับฟาเบนาดาวีฟูจิกุสุมา กับอเมริคาฮายาปาติวี คู่มือ สิบแปด ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ ประเภทชายเดี่ยว ลีซีเจียมือ แปด ของโลกจากมาเลเซีย พบกับโคไดนาโรกะมือ หก ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า ประเภทชายคู่ เหอจิติงกับเหลินเซียงหยูคู่มือ แปด ของโลกจากจีน พบกับมูฮัมหมัดอัสซานกับเฮนดาเซเทวานคู่มือ สิบเจ็ด ของโลกจากอินโดนีเซีย ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต เจ็ด สโปร์ทีวี